ก็มาต่อกันนะครับในเรื่องของเทศกาลผลแรกนะครับหรือว่า first fruits ในเลวีนิตินะครับต่อกันที่บทที่ 23 นะครับผมจะมาอ่านตั้งแต่ข้อ 10 นะครับพระเจ้าก็ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่าเมื่อเจ้ามาถึงแผ่นดินซึ่งเราให้เจ้าแล้วเกี่ยวพืชผลของแผ่นดินนั้นเจ้าจงเอาฟ่อนข้าวที่เกี่ยวในรุ่นแรกนำไปให้ปุโรหิตอันนี้พูดถึงการที่ตอนที่อิสราเอลเดินทางเข้าแผ่นดินพันธสัญญานะครับแล้วก็ปุโรหิตก็จะนำฟ่อนข้าวไปทำพิธีถวายแก่พระเจ้านะฮะก็ถามว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะครับเพราะว่าตอนที่ ก็คนยิวเนี่ยพอทำพิธีเนี่ยก็จะมีปัสกาของปังไร้เชื้อนะฮะวันที่14 15 16ก็จะเป็นเทศกาลผลแรกนั่นเองก็ลองมาดูในเชิงสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับตอนที่พระเยซูคริสต์นั้นถูกตรึง นะครับ นำไปฝังไว้ แล้ววันที่3เป็นขึ้นมานะฮะตรงนี้น่าสนใจใช่ไหมครับแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านจนถึงข้อ11นะฮะไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับก็พอนำ ฟ่อนข้าวที่มาเกี่ยวเนี่ยปุโรหิตทำอะไรนะฮะและปุโรหิตนั้นจะนำฟ่อนข้าวนั้นทำพิธียื่นถวายแด่พระเจ้า เพื่อจะเป็นที่โปรดปรานผลแรกเป็นที่โปรดปรานรุ่งขึ้นหลังวันสะบาโตปุโรหิตจะทำพิธียื่นถวายในวันที่เจ้าทำพิธียื่นฟ่อนข้าวเจ้าจงถวายลูกแกะผู้อายุ1 ขวบไม่มีตำหนิ เป็นเครื่องบูชาเผาถวายแด่พระเจ้านะครับและเครื่องธัญบูชาที่คู่กันนั้นคือยอดแป้ง2 ใน 10 เอฟาเคล้าน้ำมันเผาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าเป็นกลิ่นพอพระทัย นะฮะและเครื่องดื่มบูชาที่คู่กันคือเหล้าองุ่น1 ใน 4 หินนะเจ้าอย่ารับประทานขนมปังหรือข้าวคั่วข้าวสดจนกว่าจะถึงวันเดียวกันนี้คือ กว่าเจ้าจะนำเครื่องบูชาถวายแด่พระเจ้าของเจ้าทั้งนี้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าในที่อยู่ของเจ้าทั่วไปนะฮะก็หลังจากที่ชาติอิสราเอลนั้นเข้าแผ่นดินพันธสัญญาก็ได้ กระทำ เทศกาลถวายผลแรกนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้พูดไปถึงความหมายว่าเกี่ยวข้องยังไงกับสัญลักษณ์ของเรื่องของพระเยซูคริสต์นะฮะ บังเอิญไหม ไม่บังเอิญหรอกนะฮะก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อ ทีนี้นะครับเราก็มาต่อกันจะเป็นในเชิงของศาสนศาสตร์นิดหนึ่งนะครับว่าทำไมมีความสำคัญอย่างไรนะครับอาจารย์เปาโลได้บอกไว้ใน1โครินธ์บทที่15ข้อ20บอกว่าแต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและทรงเป็นผลแรก นะฮะ ผลแรก ในพวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้นนะฮะตรงนี้จะท้าความสักนิดหนึ่งนะครับก็อยู่ใน1โครินธ์นะครับบทที่15นะครับจะมาเริ่มกันที่ข้อ12แล้วกันนะครับการที่คนตายเป็นขึ้นมานะฮะเพราะนี้ถ้าเราจะจำได้ว่า ในตอนที่ พระเจ้ามารับ คนของพระองค์เนี่ยอย่าลืมว่ามีเสียงดังกึกก้องเสียงเรียกเสียงเหมือนเสียงเป่าแตรนะครับ นะฮะแล้วก็ นะฮะก็ แผ่นดินแยกคนที่ตายแล้วเนี่ย ในพระคริสต์เนี่ยก็จะเป็นขึ้นมาก่อน นะฮะแล้วคนที่เป็นอยู่เนี่ย ก็จะถูกรับขึ้นไปถูกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ถูกถวาย และพระเยซูคริสต์ก็จะถวายคน เหล่านั้นนะฮะก็เป็นผล นะฮะ กับพระเจ้านะฮะก็คือการเก็บเกี่ยว นะแผ่นดินโลกนะนำไปถวายพระเจ้านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่แค่ ผลแรกยังไงทำไมโอเคพระเยซูคริสต์เป็นผลแรกแล้วไงก็เป็นผลแรกแห่งสรรพสิ่งทั้งปวงนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านอีกทีใน โคโลสีบทที่1ข้อ15จริงๆผมเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วน่าจะเป็นวิดีโอตอนแรกๆเลยเรื่อง Supremacy of the Son of God หรือว่าอะไรความยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเยซูคริสต์นะฮะลองไป ชมตอนนั้นกันนะครับทีนี้ก็บอกว่า กลับมาที่ตรงที่1โครินธ์บทที่15เดี๋ยวผมจะอ่านตั้งแต่บทที่ข้อ12นี่จนถึงข้อ20นะฮะ การที่คนตายเป็นขึ้นมาเนี่ย อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเราเทศนาว่าพระคริสต์ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้วเหตุใดพวกท่านบางคนยังกล่าวว่าการฟื้นขึ้นมาจากตายไม่มี นะฮะนี่เป็นพวกสะดูสีนะฮะถ้าการฟื้นขึ้นมาจากคนตายไม่มีพระคริสต์ก็หาได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่เป็นขึ้นมาไม่ นะฮะถ้าสมมติว่าพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้ฟื้นนะฮะ ถ้าพระคริสต์มิได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาการเทศนาของเรานั้นก็ไม่มีหลัก นะฮะก็คริสตศาสนาก็จบ กลับบ้านเลยไม่ต้องไปโบสถ์อาทิตย์ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องประกาศไม่ต้องอะไรเพราะว่า ไม่มีการฟื้นคืนพระชนก็คือไม่มีชีวิตใหม่ ก็คือตายไปกับความบาปคน ตายแล้วก็ตายเลยนะฮะหรือไปอะไรก็ตามแต่ นะฮะ ก็ นะก็บอกว่าทั้งความเชื่อของท่านทั้งหลายก็ไม่มีหลักด้วยใช่ไหมฮะ และก็จะปรากฏว่าเราอ้างพยานเท็จในเรื่องพระเจ้า เพราะเราอ้างพยานว่าพระองค์ได้ทรงชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นมา แต่ถ้าคนตายไม่ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทรงชุบพระคริสต์ให้เป็นขึ้นมา เพราะว่าถ้าการชุบให้เป็นขึ้นมาไม่มีพระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมา และถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของท่านก็ไร้ประโยชน์นะฮะท่านก็ยังตกอยู่ในบาปของตนแล้วคนทั้งหลายที่ล่วงหลับไปในพระคริสต์ก็พินาศไปด้วยนะฮะ ถ้าในชีวิตนี้พวกเราซึ่งอยู่ในพระคริสต์มีแต่ความหวังเท่านั้นเราก็จะเป็นพวกที่น่าสังเวชและที่สุดในบรรดาคนทั้งปวง นะฮะแล้วก็กลับมาที่ข้อนี้ที่บอกว่าแต่ความจริงพระคริสต์ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วแล้วทรงเป็นผลแรกให้พวกคนทั้งหลายที่ได้ล่วงหลับไปแล้วนั้น ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่า ทำไมเนี่ยพระกิตติคุณที่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะ มนุษย์เป็นคนบาป พระเยซูคริสต์ นะฮะเสด็จลงมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะฮะที่ไม่มีบาปนะฮะเกิดจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านหญิงพรหมจรรย์ก็คือนางมารีนะฮะแล้วก็ ไม่มีบาป ไถ่บาป คนด้วยกันเอง มีบาปกันทุกคน บาปบาป มันก็เท่ากันไม่มีบาปมันลบบาป นะฮะเป็นตรรกะนะฮะอันนี้ก็ถึงบอกเอ๊ะความเชื่อเรื่องคริสเตียนทำไมเป็นแต่ความเชื่อแต่เชื่อก็มีตรรกะนะฮะคุณเชื่อเรื่อง พระเยซูคริสต์ฟื้นขึ้นมานะฮะแล้วจริงๆแล้ว พระเยซูคริสต์ก็ปรากฏแก่อาจารย์เปาโลเองขณะที่เดินทางไปเมืองดามัสกัสนะฮะก็ตอนนั้นอาจารย์เปาโลเนี่ยยังไม่ได้กลับใจที่จะเป็น ผู้รับใช้พระเจ้านะครับก็ยังข่มเหงคริสเตียนนะครับแล้วการที่ได้พบกันกับพระเยซูนั้นน่ะอาจารย์เปาโลก็ กลับใจใหม่มีชีวิตใหม่นะฮะอันนั้นก็คือพระเจ้าเรียกเลยบอกจะใช้คนนี้นะฮะลงมาปุ๊บนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีเวลาเนี่ยจริงๆหนังสือ พระธรรมโรมเนี่ยนะฮะหนังสือโรมันในภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเล่มที่ดีมากที่ สอนให้เรื่องความเข้าใจการมีชีวิตใหม่การถูกชำระโดยพระเจ้านะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย พอพูดถึงผลแรกที่ เป็นขึ้นมาพระองค์เป็นผลแรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ตายเนี่ยคนที่เป็นผู้เชื่อนะฮะแล้วตายในพระคริสต์เนี่ย ก็จะเป็น โคแอร์ก็คือเป็นผู้ที่รับร่วม มรดกนะฮะกับพระองค์นะฮะก็เป็นเหมือนกับทายาทนะฮะร่วมรับชีวิตกับพระองค์แล้วถามว่ามันน่าสนใจยังไง เราไปหาพระเจ้ากายนี้ได้ไหมฮะไม่ได้เพราะเป็นกายเนื้อหนังเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่15ข้อ50ขึ้นไปเนี่ยที่บอกว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนนะฮะจากพัน มตะเป็นอมตะนะฮะแล้วก็ไปสู่ glorification ก็คือสู่พระสิริของพระเจ้าเพราะฉะนั้นร่างกายบาปเข้าไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องถูกเปลี่ยนนะก็เป็นกายใหม่นะฮะพระเยซูคริสต์ตอนที่ฟื้นขึ้นมาก็เสด็จไปหาสาวกเดินทะลุกำแพงใช่ไหมแล้วก็ให้ โทมัสที่ขี้สงสัยก็เอานิ้วเนี่ยแยงสีข้างนะจริงๆแล้วเนี่ยเราได้กายใหม่นะครับอันนั้นสำคัญมากนะครับเป็นเพราะคนพูดถึง rapture คนมารับไปแต่รู้ไหมว่ามันเกี่ยวเรื่องศาสนศาสตร์เรื่องของการที่เราจริงแล้วพระเจ้าเนี่ยให้เราทนทุกข์เดินนะพึ่งพาพระองค์พระคุณพระเจ้าผ่านการชำระก็คือ sanctification นะเราถูก justify ก็คือถูกทำให้เป็นคนชอบธรรมด้วยความเชื่อนะฮะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเอ๊ะrapture ขึ้นไปโดยเป็น rapture แบบลับๆอันนี้ผมจะพูดเรื่องนี้อีกทีนะผมพูดหลายครั้งแล้วนะว่าจริงๆถ้าความเชื่อที่มีหลักเนี่ย พระเจ้าให้เราทนทุกข์นะฮะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเนื้อหนัง ด้วยพระคุณพระเจ้าเพราะว่า พระคุณพระเจ้ามีเพียงพอในชีวิตเรานะฮะอันนี้ผมจะอ่านอีกตรงหนึ่งนะฮะก็จะใกล้จบแล้วนะครับบอกในพระคัมภีร์โคโลสีนะครับที่บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาผู้ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงนะฮะตรงนี้เนี่ยเพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งทุกอย่างได้ถูกสร้างขึ้นนะฮะทั้งในท้องฟ้าและที่ในแผ่นดินโลกซึ่งประจักษ์แก่ตาซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์หรือเทพอาณาจักรหรือเทพผู้ครองหรือศักดิเทพสรรพสิ่งทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์นะฮะและพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นอยู่ในระเบียบโดยพระองค์ นะครับและพระองค์ทรงเป็นศีรษะ นะของกายก็คือคริสตจักร นะพระองค์ทรงเป็นปฐมเป็นผู้แรกทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อพระองค์จะทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวงนะฮะอันนี้ก็คืออยู่ในพระคำโคโลสีบทที่1นะครับก็ลองไปอ่านดูหรือไปฟังวิดีโอเดี๋ยวผมจะเอาแปะไว้ให้ตอนท้ายแล้วกันนะฮะตรงนี้ก็สำคัญมากเห็นไหมครับเพราะว่าพระเจ้าพระวาทะมันเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมเราพูดถึงเรื่องunleavened bread ขนมปังไร้เชื้อการกินอาหารแห่งชีวิตการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วไงครับมีชีวิตใหม่ ในพระเจ้าใช่ไหมครับแล้วเมื่อคนที่ ยังอยู่จนไม่ถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาเราตายในความเชื่อเราจะถูกชุบให้เป็นขึ้นมาแล้วมีชีวิตนะฮะกับพระองค์นิรันดร์ใช่ไหมครับนะฮะวันนี้เราได้รับความรอดได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วนะครับนะฮะแต่เมื่อผ่านกายนี้ซึ่งเป็นแค่เต็นท์ชั่วคราวเต็นท์ก็สำคัญนะฮะเดี๋ยวมาคุยเรื่องเทศกาลอยู่เพิงนะมีอีกหลายเรื่องมากมายนะครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ไลค์นะฮะ subscribe ก็ได้แล้วก็นะฮะก็ผมก็พยายามจะผลิตวิดีโอนะครับซึ่งเป็น เกี่ยวกับเรื่องของก็แบ่งปันแล้วกันนะครับก็ คำสอนจากพระเจ้านะครับให้คนได้เรียนรู้และก็เติบโตนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรเขียนถามกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรแนะนำก็บอกกันได้เช่นกันนะครับผมจะให้ปะอีเมลไว้ในตอนท้ายของวิดีโอนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ